Hi, my name is Asana Dulapan and my nickname is Na. And now I'm graduated from Triam Udom Suksa School and I'm applied for Chulalongkorn University in Faculty of Financial. สวัสดีค่ะ ชื่ออาสนาดุลาพันธ์ ชื่อเล่นชื่อนาค่ะ ก็ตอนนี้จบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ สายศิลป์คำนวณ แล้วก็ตอนนี้ อยู่ปีหนึ่งมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ค่ะ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีค่ะ สำหรับ ประสบการณ์สอนนะคะ ก็คือสอน ในโครงการพี่ติวน้องอะค่ะ ของทางโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันก็เป็นติวเตอร์ค่ะ ติว PAT 1แล้วก็ สอบเข้าเตรียมอุดมอะค่ะ เข้ามาเป็นสมาชิกบ้านไม้สตูดิโอในตำแหน่งครูสอนภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับข้อดีของภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ มันเหมือนกับว่าทำให้comfort zone เรามันเยอะขึ้นหมายถึงว่าเรากล้าที่จะทำอะไรมากขึ้น กล้าที่จะศึกษาสิ่งใหม่ๆ แล้วก็คุยกับชาวต่างชาติก็ทำให้เราได้ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ขอฝากตัวด้วยค่ะ